ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ย้ำกันอีกทีนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องย้ำครับขณะนี้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครัวคุณต๋อย at เอเชียทีคนะครับแหล่งรวมความอร่อยที่คุณพลาดไม่ได้พบกันที่
เอเชียทีค The Riverfront นะครับในทุกๆวันเลยนะฮะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป
นะฮะ
ครับผม
ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าติดแอร์นะครับ
อืมที่จอดรถ
แล้วก็ไม่ได้แบบว่ามาจัดแบบว่าห้าวันสิบวันถาวรครับ
อยู่ที่นี่เลย
อ่าที่จอดรถมากมายพันห้าร้อยคัน
แล้วก็ มันเป็นความฝันอะมันเป็นความฝันของพวกเราอะจริงๆเราคิดว่าจริงๆเราน่าจะมีอะไรสักที่หนึ่งนะที่ที่เราทำงานได้เราทำงานมาหลายปีแล้วก็รวบรวมความอร่อยของร้านอาหารต่างๆมากมายผมเนี่ยอยากจริงๆคิดมาตลอดแต่ทุกคนก็บอกว่าทำไม่ได้หรอกมันจะเป็นไปได้ไงว่าถ้าขาหมูเจ้าดังร้านนี้เขาจะมาอยู่ตรงนี้
ครับ
อ่า
เจ้าดังเลยนะต้องเจ้าดัง
เจ้าด่าเจ้าด่า
แล้วก็สมมติที่ต่างว่าข้าวหมูแดงข้าวหมูแดงเจ้านี้สุดยอดอร่อยเลยแล้วเขาจะมาอยู่ด้วยกันข้าวมันไก่อีกราดหน้าผัดซีอิ๊วอาหารญี่ปุ่นอะไรมันเป็นไปไม่ได้เขาบอกกันเลยบอกเป็นไปไม่ได้ผมเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมทำงานมากี่ปี
ราดหน้าอะไรเงี้ย
ครับ
ทำงานที่ติดต่อประสานงานพวกนี้ที่อยากจะมีเขาเรียกว่า food market หรือว่าตลาด
อ่าฮะ
ครับตลาดอาหาร
อาหาร
ตลาดอาหาร
ของเรา
ตลาดอาหารที่รวมความอร่อยแบบนี้จริงๆวันหนึ่งก็มีโอกาสได้คุยกันกับเอเชียทีคพอคุยกันเรียบร้อยเอเชียทีคเขาก็จะ opening ใหม่ก็เนี่ยเปิดมาแบบนี้ไว้เพื่อคนไทยโดยเฉพาะเลย ผมก็เลยโครงการนี้มันก็เพื่อคนไทยใช่ป่ะเฮ้ยคุยกันไปคุยกันมา ได้ที่ท่านผู้ชมก็เลยกลายเป็นที่เห็นอยู่ในขณะนี้ตอนนี้มันก็เลยยิ่งใหญ่มากๆก็เลยมีความรู้สึกดีมากว่าไม่ว่าใครก็ตามนะฮะในกรุงเทพต่อไปนี้ท่านอยู่แถวนั้นก็ตามหรืออยู่ที่อื่นก็ตามนะ
อ่า
ครับ
ครับ
อยากกินของอร่อย
ไปได้เลยตอนนี้ไปรวมกันอยู่ที่นั่น
อ่ะ ครบถ้วน
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะสิบเอ็ดโมง
อืม
ครบถ้วนข่าวหวานที่คุณคิดว่าใช่มัน
เป็นต้นไป
ใช่
อยู่ที่นี่จริงๆ at Asiatique
ใช่ ไปดูเองแล้วจะเห็นเองกับตา
อ่ะ
ว่ามันเป็นความสุขที่ผมตั้งใจทำตั้งใจทำมากๆและอยากให้ทุกคนได้รับความสุขแบบนี้ผมคิดว่ามนุษย์ทุกคนควรมีโอกาสได้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
ถูกต้อง อ่าฮะ ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องกินก็เลยกินเข้าไป
ครับ
ผมคิดว่าถ้ากินก็ควรกินดีอยู่ดี
อ่า
ควรได้อาหารดีได้อาหารอร่อยก็เลยทำเป็นครัวคุณต๋อย at เอเชียทีคนี้ขึ้นมา
ครับ
ครับผม
ต่อสู้นะครับเหน็ดเหนื่อยแต่ตั้งใจ
อ่า อ่ะเป็นตลาดอาหารบอกได้เลยว่าคุณต้องไป
โอ้โหนี่สุดๆเลย
นะถ้าวันนี้ไม่ทันขอเป็นพรุ่งนี้ก็ยังดีนะฮะ
อ่า
แต่ที่แน่ๆเวลาที่คุณรับประทานอาหารคุณต้องรู้นะว่าเออไอ้นี่มันมีประโยชน์อะไรไอ้นั่นมันมีประโยชน์อะไรนะครับถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาบอกเรื่องที่ใกล้ตัวพวกคุณ
อืมอืม อืม
ยังไง
โดยเฉพาะท่านประธาน
เออเออ
ล่าสุดเนี่ยจะต้องจับไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ว่าชอบกินแต่ของหวานของหวานตอนนี้น้ำตาลพุ่งปรี๊ดไปอยู่ไหนหรือเปล่า
หรือเปล่าใช่ไหมต้องมาดูเปล่า
ตับ ตับไตไส้พุงเลือดเป็นยังไง
ดูไตผมหน่อยได้ไหม
วันนี้อาหารบำรุงไตนะฮะ
อ้าว
ที่เรามานำเสนอคุณจะได้มีความรู้
นี่นี่เลยนี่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 
ทั่วๆกัน อาหารบำรุงไตนะครับ
ไตไต
ไตเป็นอวัยวะช่วยกรองปัสสาวะนะครับขับของเสียออกจากร่างกายปรับความสมดุลนะฮะแร่ธาตุในร่างกายหากไตไม่แข็งแรงหรือเป็นโรคก็จะเป็นสาเหตุของโรคอื่นๆอีกมากมาย
อืม นี่เลย
อาหารบำรุงไตตามแพทย์แผนจีนที่แนะนำมีดังต่อไปนี้ครับ
อ๋อนี่แพทย์แผนจีนเลย
ถูกต้องครับหญ้าหนวดแมวคุณชี้หน่อยหญ้าหนวดแมว
นี่
ไหนนี่นี่
หญ้าหนวดแมวช่วย ขับกรดยูริกออกจากไต
อือหือ
ช่วยลดเบาหวานลดความดันโลหิตช่วยรักษาโรคทางเดินปัสสาวะเนี่ยเหมาะมากคนที่ชอบทานหวานจัดๆนะฮะ
ไตดี
ครับ
ต่อไปกะหล่ำปลีที่หลายคนเขี่ยทิ้งมีวิตามินซีกรดโฟลิกนะฮะเส้นใยสูงทำให้ช่วยลดภาระการทำงานของไตได้ทานกันซะบ้างนะหอมหัวใหญ่มีสารประกอบตามธรรมชาติอย่างโพสตาแกลนดินนะครับที่มีคุณสมบัติในการลดความหนืดของเลือดลดความดันโลหิตนะครับลดเขาเรียกว่าภาระการทำงานของไตได้นะฮะ
อ๋อ
ต่อไปนะฮะอันนี้ผมว่าทุกท่านทราบดีงาดำ
อืม
นะฮะนอกจากช่วยบำรุงไตแล้วยังช่วยบำรุงสายตานะครับไล่ลมนะฮะไล่ชื้นแต่งาดำนะฮะมีฤทธิ์ร้อนหากกินมากเกินไปอาจทำให้ร้อนในท้องผูกตาแดงนะเจ็บชายโครงก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะนั้นต้องกินแบบพอสมควร
พอ
พอสมควรอย่า
พอสมควร
สมควร
มากไป
อย่าไปกินเยอะอ่า
นะฮะ ต่อไปเห็ดหูหนูดำเน้นว่าดำ
อันนี้กินอันนี้กินอันนี้กิน
บำรุงไตบำรุงนะฮะระบบย่อยอาหารช่วยฟอกเลือดได้ด้วยนะครับแต่เห็ดหูหนูมีฤทธิ์เย็นไม่ควรกินเยอะเกินไปเช่นเดียวกันเพราะจะทำให้อ่อนเพลียมันเย็นไง
อืม อ๋อ อ
ท้องร่วงหรือื
อ๋อ
ม
ท้องอืดก็อาจจะเป็นไปได้ต่อไปนะครับถั่วดำบำรุงไตบำรุงม้ามขับชื้นแต่ไม่เหมาะกับคนที่ท้องอืด
อืม นี่ไง อ่า
ลมในท้องมากเพราะจะทำให้อาการนั้นหนักมากขึ้น
ได้
คนที่ลมขึ้นลมขึ้นก็เบาๆกันหน่อยนะฮะถั่วดำไม่ต้องกินฮะ
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินอืม
ต่อไปเก๋าลัดนะครับเก๋าลัดนี่ราคาแพงนะฮะแต่นอกจากบำรุงไตได้ดีแล้วยังช่วยให้เจริญอาหารช่วยปรับสมดุลระบบการย่อยอาหารแต่ถ้ากินมากเกินไปก็จะทำให้ท้องอืดได้
นี่เลย อืม
นะฮะข้าวเหนียวดำนะฮะมีสารแกรมมาโอไซซานอนนะครับซึ่งสามารถลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์นะครับและยังเพิ่มระดับของ เอช ดี แอล ทางการแพทย์แผนจีนข้าวเหนียวดำช่วยบำรุงตับบำรุงไตนะฮะ
อ๋อ
นี่
ต่อไปนะครับนั่นก็คือปลานะครับต้องเป็นเนื้อปลาที่สดๆนะฮะนำมานึ่งนะนำมาต้มหรือนำมาทอดแต่ไม่ใช่ปลาเค็มนะคุณผู้ชมเพราะปลาเค็มยิ่งทรมานไต
อืม
ไตอ่า
กันใหญ่ นะฮะหรือปลาแดดเดียวนั่นก็เค็มเช่นเดียวกันปลามีโอเมก้าสามที่ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ในทางการแพทย์แผนจีนนั้นปลาช่วยบำรุงหัวใจบำรุงไต
เพราะฉะนั้นบอกจริงแล้วอาหารทุกอย่างมันมีทั้ง
อ่ะ ดีดีแล้วก็อาจจะมีผลแทรกซ้อนได้เพราะฉะ
ใช่
อืม
นั้นการรับประทานควรรับประทานแต่พอดี
อืม
มากเกินไปหรือบ่อยเกินไปละมันก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นควรจะรับประทานให้มันหลากหลายและนะฮะให้มันพอเหมาะพอสมกับร่างกายของตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นดูเอานะฮะว่าอะไรมันเหมาะสมกับเรานะครับแต่ที่เหมาะสมกับท่านจริงๆเลยครับ
ครับ นะฮะ
ครัวคุณต๋อย at
at Asiatique
เอเชียทีครับลองไปดูท่านจะรู้เลยว่าเราตั้งใจทำแค่ไหน
ฮะ
เราตั้งใจจริงๆนะครับพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ ช่วงนี้นะครับเรามาพบกับพี่ยิ่งยงยอดบัวงามเจอทุกครั้งดูดีทุกครั้งเพราะอะไร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับผมใส่ใจตัวเองนะครับ
อ่า
รับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่
ครับผม
พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็เสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีครับ
ครับ ขาดไม่ได้ตัวนี้นะครับเพราะอะไรถึงขาดไม่ได้รู้ไหมเพราะมีการันตีมากมาย
โอ้โห แน่นอนครับเรามีโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ครับพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ทานได้เพราะเรามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยรางวัลการันตีตั้งแต่ Food Ingredient Asia สองพันสิบเก้า หรือ เอฟ ไอ Asia นะครับมาปีนี้รางวัลสินค้าขายดีจากวัตสัน
อืม
และยังมีอีกสองรางวัลนะครับ
ครับผม
Top Brand Award สองพันยี่สิบ และ ASEAN Top Quality Award สองพันยี่สิบนี่คือรางวัลการันตีครับ
รางวัลมากมายขนาดนี้นะครับผมมั่นใจได้ว่าทุกท่านจะต้องมั่นใจหยิบโทรศัพท์ฟังโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับผมโปรโมชั่นพิเศษสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีหนึ่งชุดหกกล่องในราคา หนึ่งพัน บาทพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับไปเลยกาแฟผสมถั่งเช่าสามถุงรวมสิบห้าซองในราคา สองพัน บาทนะครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละสองชุดและวันนี้ขอจำกัดสายแค่หกร้อยสายเท่านั้นเองครับโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด ครับถ้าใครอยากทดลองครับเรามีชุดทดลองหนึ่งกล่องสามร้อยบาทครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับมีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และก็ ซี จี Supermarket นะครับขนาดสี่แคปซูลสี่สิบเก้า บาท
โอ้โหถูกมากๆนะฮะไม่ใช่เฉพาะคุณยิ่งยงคนเดียวนะครับในแวดวงบันเทิงที่เป็นแฟนคลับของถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบียังมีมากมายเช่น
ครับ คุณณวัฒน์ไง
แน่นอนผมนะฮะทุกเช้าเช้าละสองเม็ดนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็มีพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณคุณหม่ำจกมกคุณตุ๊กกี้คุณเชอรี่เมฆวัฒนาคุณอภพรนครสวรรค์คุณสลาคุณวุฒิคุณวิลลี่แม็กอินทอชคู่แฝดของผมก็กินด้วยครับและที่นั่นที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือพี่ท็อปพี่ไทย
เอา ถูกต้องครับพี่ท็อปพี่ไทย้เปิดใจเรียบร้อยนะฮะ
โอ เปิดใจเรียบร้อยทานเรียบร้อยครับ
ไปชุมชนไหนก็นอกจากเอาเงินไปบริจาคแล้วก็ยังมีถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีไปด้วยนะฮะ
ไปแจกด้วยครับท่านผู้ชมครับเอาย้ำโปรโมชั่นเลยโปรโมชั่นพิเศษสั่งซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีหนึ่งชุดหกกล่องในราคา
นะฮะ วันนี้
หนึ่งพัน บาทพิเศษสั่งซื้อสองชุดรับไปเลยกาแฟผสมถั่งเช่าสามถุงรวมสิบห้าซองในราคา สองพัน บาทนะครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินคนละสองชุดและวันนี้ขอจำกัดสายแค่หกร้อยสายเท่านั้นเองครับโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด ครับถ้าใครอยากทดลองครับเรามีชุดทดลองหนึ่งกล่องสามร้อยบาทครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือว่าที่ไลน์ แอท แอล พี แปด แปด สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับมีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และก็ ซี เจ Supermarket ขนาดสี่แคปซูลสี่สิบเก้า บาทครับ
ย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 นะครับ
หรือที่ไลน์
และที่
แอท แอล พี แปด แปด ครับถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งในใจยิ่งยงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
นะฮะแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากพี่ยิ่งยงครับ
ขอบคุณครับ ครัวคุณต๋อย